ละครแม่ใครที่ชอบไอ้กีฬาสนุกสนานมีการต่อสู้แพ้ชนะ
รออยู่แล้ว ฮะ
พร้อม
อ้าว
ชอลิ้วเฮียงถล่มเมืองภารตะเชิ
ถล่มเมืองพระตา
ญ
ดีมาก ไร่ลำได้สวยมาก ให้สมกับวันนี้เป็นการไล่ลำต้อนรับองค์จักรพรรดิ สำหรับข้า ใครก็รู้จักในนามว่าชอลิ้วเฮียง และต่อไปนี้ ประชาชนทุกท่าน จะได้ชมบารมีจากองค์จอมจักรพรรดิ และในเมื่อจักรพรรดิเสด็จเดินออกมาแล้ว ทุกคนต้องก้มหน้า ห้ามมองหน้า เพราะหน้าตาจักรพรรดิองค์นี้หน้าตาเหมือนกระเพาะแพะมาก คงจะพร้อมแล้ว ขอเชิญองค์จักรพรรดิ
ท่านแม่ทัพ
ถ้าจอมจักรพรรดิไม่ใส่ข้างูหัวแล้วก็ข้าจะอยู่อย่างนี้
ให้เจ้าลุกขึ้นได้
เฮ้ย ไม่ใช่จักรพรรดิ
หุบปากอันสามหาของเจ้า ถ้าข้าไม่ใช่จักรพรรดิแล้วข้าจะมานั่งที่นี่ใหญ่ได้อย่างไร ข้า
มีอะไรมายืนยัน ว่าตัวเจ้าคือจักรพรรดิ
เจ้าอยากตายเจ็ดชั่วโคตรหรือไร นี่อะไร ฮะ
จักร
นี่อะไร
พรรดิ
รวมเป็น
พัดจักร
สงสัยมันจะจำกลับกัน งั้นข้าจะเปลี่ยนจากจักรมาเป็นพัดก่อนนี่อะไร
พัด
นี่อะไร
จัก
รวมเป็น
พัดจัก นี่บ้าป่ะบ้าไปแล้ว
ในเมื่อเจ้าจับไตข้าได้อย่างนี้แล้วก็ ข้าคงจะต้องบอกความจริงเจ้าเสียแล้ว
ต้องบอกเลย เพราะเจ้าไม่ใช่จักรพรรดิ จักรพรรดิอยู่ไหน
อยู่นี่ไง นี่ ใจจริงข้าไม่อยากเล่นหรอก แต่มันเป็นมุกของบริษัท เอาละ จักรพรรดิของเจ้าน่ะข้าจับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
ถ้าเจ้าไม่ยอมมอบเมืองของเจ้า และก็ทรัพย์สินเงินทองในท้องพระคลังของเจ้า
ถ้าข้าใจง่ายป่านนี้เมืองนี้คงไม่อยู่หรอกใครมาขอก็ให้แล้ว ฉันไม่ให้
ไม่ให้
มีฝีมือดีแล้วก็ มาเจอกันเลย
งั้นเจ้ากับข้าก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่งแล้วล่ะ เดี๋ยวกัน กัดกันด้วย ไอ้บ้าหลงทิศหลงทางหมดแล้ว ข้าจะเรียกพาหนะของข้า กลับเมืองของข้าก่อน
เฮ้ยอะไรอะ เรื่องอะไร
เป็นพรหมวิเศษ
อะไรอยู่ข้างใน
เจ้ายังถามให้ข้าอายอีกเลย
ไหนข้าดูเจ้าเหาะดิ เอาละท่าน ถ้าข้าเดินตามท่านคงไม่ทันแน่ ในเมื่อ
แสดงว่าเจ้าก็มีของเล่นเหมือนกัน
ข้าจะเรียกก้อนเมฆเอามาเป็นพาหนะ ไล่ข้าเจ้า วีด วีด
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เจ้าก็คงไม่แตกต่างจากข้าเท่าใดนัก
จะไม่แตกต่างไง ข้าสบายแล้วข้ายืนเฉยๆเมฆพาไป
ไม่ใช่เมฆพาไป
อะไรอ่ะ
ไอ้ข้างๆนะพาเองไป
นี่เขาเรียกก้อนเมฆ
อันเนี้ย
ขี้เมฆ
เอางี้ ข้าเห็นเจ้าเป็นคนซื่อเป็นคนมีฝีมือดีเขาว่าเราจะมาทู่รบตบมือกันดีกว่า
อย่ามาทู่ลบตบมือ เอาละพอ พอได้แล้ว พอ พอเฮ้ยพอได้แล้ว พอแล้วพี่เกียรติทรงตัว
อ่ะ เรามาคุยกันดีๆดีกว่า
เฮ้ย
โอ้โหนี่เจ้าสามารถเรียกก้อนเมฆกลับได้
มันลากไปนู่น ไอ้นี่ฝีมือมันร้ายกาจนะเราจะต้องแกล้งทำเป็นพวกมันเพื่อจะสืบหาได้ว่าจอมจักรพรรดิอยู่ไหน
เอาละ เราอย่าไปปะมือมันดีกว่า
และเรายังให้หมดยังให้หมดยังให้หมด และเมื่อโอกาสได้แล้วเราก็จะฆ่ามันเสีย
เราจะต้องหลอกให้มันตายใจ เพื่อพามันไปยังเมืองของเรา แล้วเราค่อยฆ่ามันแล้วค่อยกลับมายึด เมืองของมัน
เราสองคนประมือกันเป็นเวลาทั้งหมด4 ปีเต็มๆไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ
งั้นเราก็มาเป็นเพื่อนปองดองกัน แคว้นสองแคว้นนี้ ก็จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเพื่อนและเราก็จะไม่ลบราคาฟันกัน
ขอรู้จักนามท่านด้วยเพื่อจะได้เจอหน้าจะได้ทักกันถูกท่านมีชื่ออะไรหรือ
นูซิง ทีหลังเจ้าจะถามข้าก็ให้ข้าตั้งตัวสักนิดหนึ่ง นูซิง
นูสิง
ถูกต้อง ไอ้เฮียไงเพื่อนรัก
ได้สิง
ไปเที่ยวที่บ้านข้า
ไป
เดี๋ยวจะเลี้ยงดูผู้เสืออย่างดี
ขอบใจมากไป
ไปเลย ไป ทางนี้ บ้านข้าอยู่นี่ พ่อ
หันอีกหันอีก
นี่
สวยงาม
นี่เฮียง นี่คือภรรยาของข้า
เจนนี่
ตอนแรกชื่อเจนนี่ ตอนหลังเปลี่ยนมาเป็นริชชี่
ริชชี่
ชื่อเต็มๆริชชี่ดวง นี่คือเฮียงเพื่อนข้า
โอ้เฮียง
มาจากมณฑลเหอหนาน
โอ้มาไกลเนาะ
ใช่
นี่เป็น มเหสีท่านหรือ
ถูกต้องเป็นภรรยาของข้า
เฮ้ย
เฮียง
เด็ดพี่นี่มันอะไรกันอ่ะ
อย่าขยุกขยิกถ้าเธอขยุกขยิกเดี๋ยวฉันแทงไม่ถูก
ปล่อย
ปล่อยเมียข้าเดี๋ยวนี้นะเฮียง
แกตกหลุมพรางฉันแล้ว จักรพรรดิอยู่ไหน
เจ้าปล่อยเมียข้าก่อนถึงจะบอกเจ้า
ไม่มีทางแล้ว ถ้าตราบใดเขาไม่เห็นจักรพรรดิแล้วก็ข้าจะไม่ปล่อยเมียท่านอันขาด
ช่วยฉันด้วยเด็ดพี่ ไหมอ่ะไหมเตะไหม
ข้าเอาจักรพรรดิมาเจ้าต้องปล่อยเมียข้านะ
ได้มายื่นหมูยื่นแมวกันข้าเห็นจักรพรรดิก่อน
โอเค เฮ้ยเอาจักรพรรดิออกมา เอามา
ไม่อยากกินข้าวเลย ไม่ได้มาเลยจ้าเลยเจ๊เลยที่จะมาแล้วจ้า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  นี่แกทารุณจักรพรรดิถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
ฟังรู้เรื่อง
พวกคนประเทศเดียวกัน เรามายื่นหมูยื่นแมวกันเฮ้ยอย่าตุกติกนะเว้ย
เดินสวนทางกัน
เราไม่ไปไหนทั้งนั้นน่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เราอยากอยู่กับท่าน
นี่เจ้าเป็นหญิงแบบนี้เชียวเหรอ
เขาไม่ใช่มนุษย์
เฮ้ย นี่พูดเต็มปากว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ข้าสงสัยเหมือนกันนี่เขานอนยังไงนอนบนใบไม้หรือนอนใต้ไม้
ไม่ เขานอนบนขอนเปียกๆชุ่มๆที่มีเห็ดขึ้น
ในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นเช่นนี้แล้วก็มันต้องมีใครตายไปข้างหนึ่งซะแล้ว
สถานที่ตรงนี้มันแคบเกินไปเกินที่จะประลองฝีมือ ถ้าท่านโอเคแล้วก็พรุ่งนี้เช้า
ที่ไหน
เจอกันที่เทือกเขาหิมาลัย9 โมงเช้า
ข้ารับคำท้าของเจ้าเจอกัน9 โมงเช้าที่
เทือกเขาหิมาลัย
โอเคเจ้าต้องไปตรงเวลาด้วย
แน่นอน
ข้าจะไปรอเจ้าที่นั่น หวังว่าเจ้าคงจะไม่ผิดสัญญา
แล้วเจอกัน
ต้องมีใครตายไปข้างหนึ่ง
เด็ดพี่
คอยฟังข่าวดี
ท่านต้องกลับมานะ
ข้าสัญญาข้ากลับมา
อ่ะตามไปนู่นเลย
คุณผู้ชมครับและแล้วชอลิ้วเฮียงก็ประดาบกับนูซิง เป็นการต่อสู้ที่หาดูที่ไหนไม่ได้นอกจากชิงร้อยชิงล้าน
โดนทิพย์
โอ้โหเอฟเฟกต์สุดยอดครับ ไม่ใช้สลิงไม่ใช้ตัวแสดงแทนแต่คุณหม่ำและคุณเท่งลอยตัวได้อย่างไร น่าทึ่งจริงๆครับ
แกเตรียมตัวตายได้ เขาเรียกว่าลูกถีบมหาการเฮ้ย
แม่จะลอยตัวนี้ต้องมีการบอกกันเล็กน้อยครับไม่มีสลิงครับไม่มีการแสดงแทน คุณผู้ชมอาจจะสงสัยแล้วคุณหม่ำคุณเท่งนั้นลอยตัวได้อย่างไร
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ เฮ้ย นี่เราจะ footwork นานไหมเนี่ยเฮ้ย มันไม่เมื่อยยังไงวะ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ มันต้องเจออาวุธลับของเราแล้วล่ะเองต้องเจอดาวกระจายของข้า
อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษครับอย่ากระพริบตาครับ
เตรียมตัวตายได้
โอ้โหสุดยอดครับ แต่ถ้าทางเอฟเฟกต์จะเลยเป็นไกลครับสภ.โปรดักชั่นของเราดึงกลับมาได้ทันโอ้โห
จับดาวกระจายขึ้นมา
แล้วขว้างกลับไปครับเทคนิคนี้แม้แต่ฮอลลีวูดยังไม่กล้า โลหิตนั้นฉีดออกไปเป็นสายโอ้โหสำนวนกำลังภายในเป็นไงครับ
โอ้เลือดพุ่ง ขอเล่นบ้างได้ไหมอย่างเงี้ย
คุณโหน่งนั่งดูอยู่นานชักสนุก
ไม่ได้เตรียมเลยขอยืมสองคนเนี่ย
อยากขอเล่นด้วยครับ
ขอเหาะแบบสู้กันแบบเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้อุตส่าห์เตรียมมา
อ่ะมุกแบบนี้ของใครของมันครับเขาเตรียมกันมาเองคุณโหน่ง
มันน่าสนุกดีนะ
จะเล่นก็ไม่บอก
ลอยเองเลยนะ ลอยเองเลยนะ จะยกยังไงลอยเอง
เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณโหน่งนั้นจะเล่นได้ไหมโดยไม่มีการเตรียมหรือเตรียมตัวกันมาก่อน เอฟเฟกต์นี้เฉพาะผู้ฝึกฝนมาอย่างดีเท่านั้นนะครับ
ฮะ ลองใหม่
สงสัยน้ำหนักตัวคุณโหน่งจะมากไปครับลอยไม่ขึ้น
ลอยเลยนะหนักไปมันหนักไป
เอฟเฟกต์มีบ่นด้วยครับ
เพิ่มอีกสองเพิ่มอีกสองอีกสอง
คุณโหน่งต้องขอกำลังเพิ่ม
เฮ้ยไม่เป็นไรออกมาเลยมาช่วยกันเลยมันจะได้เหาะได้ มาเลยมาเลยไม่มีปัญหา
คุณโหน่งยืนยันครับต้องให้คนมาช่วย
เอานะ ยกหนึ่งสอง
แล้วฉากก็ล้มลงมาครับคุณผู้ชม ก็น้องจับฉากอยู่ดีๆ คุณโหน่งไปเรียกออกมา อ้าวไม่พอครับ แถมฉากยังพังอีก แล้วอย่างนี้ Gang 3 Cha คนไหนต้องรับผิดชอบกันละเนี่ย
เฮ้ยแล้วไงเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้นะไม่รู้เรื่องนะไม่รู้เรื่องนะ
เอาไปไหนอะไปไหนอะ ไปไหนอะเดี๋ยวการเงินก็เคลียร์ไปเป็นไร
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหักไป4 คนเลย
ปรบมือด้วยครับ